สวัสดีตอนเช้ามาสเตอร์สโนว์วันนี้เจ้าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีตอนเช้าเล็กหน้า ข้าสบายดีขอบคุณที่ถามนะ
นั่นก็ดีแล้ว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับชุดของเจ้านะมาสเตอร์สโนว์
ก็นะ ข้าดึงตัวยึดมันแรงไปมันก็เลยขาดออกนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะเล็กหน้า ข้าซ่อมมันได้นะข้าเคยซ่อมมันก่อนหน้านี้ตั้งหลายรอบแล้ว
อย่าบอกนะว่าเจ้ามีแค่ชุดนั้นชุดเดียวนะ
แน่นอน ข้าชอบมันมากเลยละ ข้าไม่เคยต้องการชุดอื่นเลย แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดไปหรอกนะ ข้าทำความสะอาดมันเดือนละ2 ครั้งแน่ เล็กหน้า
นี่มันรับไม่ได้ที่สุด มากับข้าซะ พวกข้าจะซื้อชุดใหม่ให้เจ้ากัน
แล้วร้านล่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่อยเปิดก็ได้
ปล่อยข้านะ นี่มันน่าอายจะตาย
ไม่ พวกเรามาถึงแล้ว ที่นี่ไงร้านเสื้อผ้าจิ้งจอกและขนสัตว์
แหม ช่างบังเอิญจังเลยนะข้าเองก็กำลังจะไปร้านนี้อยู่พอดีเลย
บังเอิญงั้นเหรอ ข้าเห็นนะว่าเจ้าแอบตามพวกข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
มันบังเอิญจริงๆนะข้าไม่ได้จะตามเจ้ามาเพื่อดูสโนว์ในชุดน่ารักน่ารักหรอกนะ
จริงดิ
เอาเป็นว่าลืมเรื่องนี้แล้วเข้าไปดูข้างในร้านกันเถอะขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะคุณนายมีอะไรให้รับใช้คะ ใช่แล้วค่ะช่วยพวกเราหาชุดน่ารักน่ารักให้กับหนุ่มน้อยคนนี้หน่อยจะได้ไหมคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง งั้นนี่เป็นไงกัปตันโจรสลัดศาสตราจารย์น้องเมดชุดนอนมีฮูดน่ารักหรือว่าจะเป็นชุดนักผจญภัยตัวน้อยดีล่ะ
ใช่เลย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 
ถ้างั้นพวกเจ้าคิดว่าชุดไหนเหมาะข้าสุดล่ะ
ทั้งหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวข้าจะจ่ายตังค์ให้เจ้าเองได้ค่ะนี่ใบเสร็จค่ะ อะไรกันเนี่ยเจ้าพยายามที่จะปล้นเราได้ยังไงกันทางเราต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่านี่มันเป็นชุดแบรนด์เนมนะคะ
ใช่ชุดพวกนี้มันแพงเกินไปพวกเราจะซื้อแม้แต่ชุดเดียวยังไม่ได้เลย
เอ๊ะ นี่ทุกคน ข้าเจอชุดนี้ละและมันก็ไม่แพงเลยด้วย
อะไรนะ แล้วชุดน่ารักน่ารักพวกนั้นล่ะ ข้าจะยอมขายไตเพื่อซื้อให้เจ้าเลยนะรู้ไหม
ขอร้องล่ะอย่าเลย
เจ้าชัวร์เรื่องนี้แน่นะ
ใช่แล้วชุดนี้มันใส่สบายมากและข้าชอบมันมากเลย
โอเคงั้นเอาชุดนี้แหละ
เย้
แต่ว่าแล้วชุดน่ารักน่ารักพวกนั้นล่ะ
ข้าอยากจะซื้อมันให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะนั่นก็เยอะไป
ข้าเคยซ่อมมันข้า
เคยซ่อมมันใช่เลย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 
ข้ากำลังจะไปร้านนี้อยู่พอดีเลย <laughs> ฮ่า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  ฮ่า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  ขอโทษนะคะ